สวัสดีครับ ผม Pongdech Sarakarn วันนี้เราจะมาเริ่มต้นคลิปแรก ในเรื่องของ การวิเคราะห์ข้อมูลในงานวิจัย ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนมีประสบการณ์ในการวิเคราะห์ข้อมูล แต่นี้มันก็ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในบางเรื่อง ผมอยากจะมายืนยัน และมาบอกเทคนิคในการวิเคราะห์ข้อมูลว่า ในการวิเคราะห์ข้อมูลในงานวิจัยนั้นเนี่ย หลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องของโปรแกรมสำเร็จรูป มันเป็นเรื่องของสถิติ แต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย มันเป็นเรื่องของกระบวนการวิจัยทั้งระบบ เพราะฉะนั้น นักวิจัยไม่ควรละเลยนะครับ ที่ เวลาเราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเราจะลืม เราจะไปมองที่โปรแกรมสำเร็จรูปแล้วก็ไปมองที่เรื่องของสถิติอย่างเดียว เพราะฉะนั้น จุดแรกที่เราจะต้องเริ่มอันที่หนึ่ง เราต้องย้อนกลับไปดูว่าในคำถามการวิจัยของเราเนี่ยเขียนไว้ว่ายังไง ในการวิเคราะห์ข้อมูลเราตอบคำถามวิจัยได้นะครับ เมื่อย้อนกลับไปดูในคำถามวิจัยปั๊บ เราจะพบว่า ในนั้นมีตัวแปรอะไร ที่เกี่ยวข้อง เสร็จแล้วในตัวแปรที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีลักษณะข้อมูลเป็นแบบไหน แบบต่อเนื่อง แบบแจงนับ แจงนับคือแบบ เป็นกลุ่ม ตายไม่ตายเสี่ยงไม่เสี่ยง แต่ถ้าเป็นแบบต่อเนื่องมันจะเป็นในลักษณะของเช่น ระดับความดันเลือดมีลักษณะเป็นต่อเนื่องก็คือเป็นตัวเลข สองลักษณะของข้อมูลใหญ่ๆเนี่ยมันสามารถที่จะรู้ทันทีเลยว่าวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลมันเป็นกรณีไหน เป็นกรณีแจงนับหรือเป็นกรณีแบบต่อเนื่อง ประเด็นต่อมาเรื่องของวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงวิธีการ ที่เราจะเลือกสถิติ เช่น วัตถุประสงค์เพื่อประมาณค่า คืออยากจะรู้ค่าอะไรก็ตามสักค่าหนึ่งที่ไม่ทราบในระดับประชากร อย่างนี้เรียกว่าประมาณค่า หรือการเปรียบเทียบ 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม การหาความสัมพันธ์ การพยากรณ์ พอทราบตัวหนึ่งแล้วอยากจะรู้อีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่พวกเราเริ่มต้นวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย อย่าไปให้ความสำคัญน้ำหนัก กับเรื่องของโปรแกรมสำเร็จรูปกับเป็นเรื่องของวิธีการวิเคราะห์ แต่เราจะต้องเริ่มต้นก่อนว่าคำถามวิจัยคืออะไร ตัวแปรที่เกี่ยวข้องในคำถามวิจัยคืออะไร และวัตถุประสงค์ในแต่ละข้อเขียนไว้ว่ายังไง และเอาตัวนั้นมาเป็นตัวไกด์ไลน์ในการเดินเรื่อง วิธีการทางสถิติก็จะต้องสอดรับกับวัตถุประสงค์ ส่วนโปรแกรมสำเร็จรูปเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะเลือกได้ ว่าเมื่อเรากำหนดวิธีการวิเคราะห์ทางสถิติใดแล้วเนี่ย โปรแกรมสถิติตัวนั้นสามารถรองรับและก็ทำงานได้ นะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ผมอยากจะเน้นย้ำว่า นักวิจัย จะต้องให้ความสำคัญ ว่า เราจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบโจทย์คำถามวิจัย นั่นก็คือสามารถตอบวัตถุประสงค์ในแต่ละข้อได้ เพราะที่ผ่านมาหลายคน วิเคราะห์แล้วตอบมากเกินกว่าที่เป็น หรือบางที ตอบในสิ่งที่วัตถุประสงค์ไม่ได้เขียน เพราะฉะนั้นงานวิจัยก็ไม่เกิดผล นะครับ ทีนี้วันนี้สำหรับมุมมองชีวิต เราเคยไหมที่มีคนหวังดีมาบอกเราว่า เนี่ย เราจะทำอย่างนั้นนะ มันทำไม่ได้หรอก เพราะคนนั้นก็เคยทำแล้ว คนนี้ก็เคยทำแล้ว วันนี้ผมอยากจะบอกพวกเราว่า เขาเป็นใคร เขาหวังดีกับเรามากเลย ถึงขนาดบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก แต่เราลืมไปว่าเราเนี่ย รู้ศักยภาพของตัวเรา เรารู้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเชื่อเราก็จะรู้สึกว่าไม่ทำไม่ขวนขวายหาความรู้ที่จะทำ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเชื่อว่าเราทำได้ สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า ทุกอย่าง เราทำได้ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ โอเคครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไป แล้วขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไป สวัสดีครับ